สวัสดีครับทุกคนวันนี้อิคิวพาทุกคนมากินกุ้งเผาจังหวัดสุพรรณบุรี ยังไงแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมกินกุ้งเผาอย่างนี้เรื่อยๆ ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจ กดติดตามในช่องของผมวันนี้อิคิวกินอะไรด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมาร้านที่กุ้งเป็นนะครับเจ๊เน้ยที่สุพรรณบุรีครับ อาหารเรียกว่าใช้ได้เลยครับรสจัดจ้านเปิดตัวด้วยตัวกุ้งนึ่งมะนาวครับ ก็รสชาติของกุ้งนึ่งมะนาวเนี่ยน้ำเขาค่อนข้างแซ่บมากเลยครับแล้วก็เปรี้ยวสะใจมากครับตัวกุ้งเนี่ยแน่นอนเลยครับว่า สดมากแล้วก็ตัวใหญ่มากๆครับ น้ำ นึ่งมะนาวนะครับมีความเปรี้ยวเมื่อ กินกับข้าวหรือว่าตักกินกับตัวมันกุ้งเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากเลยครับรวมถึงตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดกินด้วยกันอร่อยมากๆแค่กินมันกุ้งกับข้าวแค่นี้ก็ฟินแล้วครับ ผมนี่ชอบมากเลยครับในการตักน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปในหัวกุ้ง แล้วก็ดูดมันกุ้งพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ครับ อร่อยมาก ขนาดพากย์เสียงตอนนี้ยังรู้สึกหิวเลยครับ อาม่าก็กินกุ้งไปเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นกุ้งทอดเกลือครับก็ค่อนข้างอร่อยนะมันๆหน่อยแต่ว่าก็รสชาติกำลังดีครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย ส่วนอันนี้เป็นต้มยำครับเป็นต้มยำปลาม้าค่อนข้างอร่อยเลยครับแล้วเขาก็แยกพริกมาให้ด้วยจะได้ไม่เผ็ดเกินไปครับ ส่วนอันนี้ถ่ายไม่ทันครับจานแรกก็เลยสั่งจาน2มาเพราะว่ามันอร่อยมากมันคือเนื้อปลาคังผัดพริกไทยดำครับตัวเนื้อปลาคังเนี่ยกรอบมากๆข้างนอกนะแล้วก็นุ่มข้างในชอบมากๆเลยครับ ตัวกุ้งเผาครับเป็นเรียกว่าเป็นแม่งานเมนูเด็ดประจำของคลิปนี้เลยตัวกุ้งเผา มันเยิ้มมากๆเลยครับแล้วก็เขาเผามาอร่อยมากๆสดมากๆตัวใหญ่มากๆที่สำคัญคือมันราคามันถูกมากทุกคน คือเอาจริงๆนะตกตัวละ70 บาทอะทุกคน ใช่ไหม10ตัวใช่สิ10ตัว700 บาทตัวละ70 บาทอะทุกคนแล้วมันเยิ้มแบบนี้ทุกตัวเลยนะ คืออร่อยมากๆผมนี่กินกุ้งสะใจไปเลยนะแล้วก็ ผมเนี่ยชอบกินมันกุ้งแบบนี้มากเลยแล้วก็ชอบแกะกุ้งโหกินจนไม่เหลือวิญญาณเลยกุ้ง ชอบมากๆเลยครับมันฟินมากๆเลยนะเวลาที่เราได้กินกุ้งเผาอะไรแบบเนี้ย <sighs> อยากแนะนำให้มาทานครับถ้าเกิดใครอยากจะดูกุ้งเผาแบบบุฟเฟ่คืออันนี้มันเป็นแบบสั่งแบบ อาราคาร์ทใช่ไหมมันก็จะได้ความสดแต่ถ้าเกิดใครอยากกินแบบบุฟเฟ่หรือว่ากุ้งเผาที่กินไม่อั้นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะผมเคยไปกินแถวบางแสนมันมีอยู่ที่นึงเป็นบุฟเฟ่699กินกุ้งเผาไม่อั้นแต่ว่าเราก็จะไม่ได้มันกุ้งแบบเท่านี้ที่แบบเยิ้มเท่านี้แล้วก็สดเท่านี้เหมือนกับกุ้งเผาสุพรรณร้านกุ้งเป็นเจ๊เน้ยนี้ รู้สึกอร่อยมากๆ จริงๆก็ อยากให้ทุกคนได้ไปดูคลิปนะครับ ทุกคนอย่าลืมกด subscribe วันนี้ อิคิวกินอะไรด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมไปกิน อยากให้ผมกินกุ้งร้านไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ นี่ครับ แกะกุ้งแบบนี้เลย เนื้อแน่นมากๆนะ คือแกะเปลือกง่ายอย่างเงี้ยรู้เลยว่ากุ้งเนี่ยสดมากๆ ดูสิ แล้วก็ดึงแบบนี้เลยนี่ได้แบบนี้เลยนะครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ร้านนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดคือใช้ได้นะ ผมกินแบบอร่อยมากๆเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด คือน้ำจิ้มเขาเหมือนน่าจะแบบพริกมีทั้งพริกเขียวพริกแดงด้วย อร่อยมากๆ กินแล้วฟินมากๆเลยนะครับ อาม่าก็กินกุ้งไปเยอะเหมือนกันนะ อิจฉาแล้วสิ ค่าเสียหายครับทุกคน 2,085 บาท ถูกมากๆ นี่กุ้งตัวบะเอกเลย ยังไงก็กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย